ค่ะเพื่อนๆใน FC ทุกท่านทุกคนนะคะ ที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ช้างด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นหลักร้อยบนสูตร A นะคะ สูตรเทียบชนนะท่านผู้ชมมา ฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ คลิปก็ใกล้ถึงวันแล้วเนาะพี่ช้างก็หาอะไรดีๆมาเสริมให้ท่านผู้ชมเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม พี่ช้างยังมี เลขล่างเทียบชนกันนะคะ แล้วก็มี อะไรนะ2ตัวบน2คู่เองนะคะ เดี๋ยวจะเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมก็ ส่วนท่านผู้ชม รวบรวมหรือตัดสินใจเองก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ ส่วนพี่ช้างก็จะมารวบรวม แล้วก็จะมาตัดสินหรือว่ามาเน้นให้ท่านผู้ชมอีกทีนะคะท่านผู้ชมนะ ขอให้ติดตามไว้แค่นั้นก็จะได้รู้ว่า พี่ช้างจะเน้นให้ตัวไหนนะคะ มาจะเป็นหลักแสนนะคะ เลขหน้าคอ2คอ3คอ3คอ4นะคะ เดี๋ยวนะ4บวก3บวก3ก็เป็น0ใช่ไหมคะเอา0มาวางนะ เอา0มาวางตรงนี้นะคะเอา0มาวางตรงนี้ค่ะ0แล้วก็ลบแต้มก็เป็น9นะคะ เพิ่มแต้มก็เป็น1อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเอา9มา9บวก9อย่างนี้นะคะก็เป็น8ค่ะเอา8มาวาง8แล้วก็9แล้วก็3อย่างนี้ ตัวที่ชนกันเลข9นะคะท่านผู้ชม ชนกันที่ตัวนี้นะคะ งวดแรกนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูงวดต่อไปกัน งวดต่อไปนะงวดต่อไปจะเป็น5บวกบวก4บวก4นะคะก็เป็น9ใช่ไหมคะก็เอา9มาวางค่ะ9แล้วก็ลดแต้มอย่างนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มแต้มก็เป็น0อย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เอา อัพ เดี๋ยวนะพี่ช้างดูดีๆแป๊บ ตัวนี้ค่ะ8บวก1นะคะ ก็เป็น9ค่ะท่านผู้ชม8บวก1ก็เป็น9เอา9มาวางค่ะ9แล้วก็0แล้วก็เป็น4อย่างนี้นะคะก็ชนกันที่2ตัวนะงวดนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยใช่ไหมคะ คลิปเบอร์ ก็เข้าที่ตัวนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็แถมมาเห็นไหมคะ เรามาดูงวดที่เพิ่งออกไปนี้นะคะ คลิปทำไมมันเบลอนี่แน่ มาคำนวณกันเลย5บวก1บวก1นะคะก็เป็น7ใช่ไหมคะ เอา7มาวางค่ะ7แล้วก็ลดแต้มมา เพิ่มแต้มอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอา0 0บวก2นะคะ ก็เป็น2ค่ะ เอา2มาวางก่อน2 3 7อย่างนี้ค่ะ ชนกันที่เลข7นะ ชนกันที่เลข7ที่ออกไปตัวนี้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมแบบอยากจะเอาที่ เลขชน หลายๆตัวเนี่ยเอาไปจับเป็น3ตัวบนก็ได้นะท่านผู้ชม ตัวไหนที่มันชนกันเยอะๆก็เราก็เอาไปวางแล้วก็เอาจับกันเลยจับคู่กันเลยแบบนั้นก็ได้นะท่านผู้ชมนะ แบบนั้นก็น่าจะถูกมากกว่านะคะ ตัวไหนชนบ้างเลข7ชน8ชน3ชน5ชน0ชนแต่ก็ชนกันหลายตัวเกินไปเนาะ มีเยอะอยู่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยตัดสินใจก็แล้วกันนะคะ ส่วนงวดนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูงวดต่อไปกันค่ะ5บวก6บวก6นะคะก็ยังเป็น7นะท่านผู้ชม เอา7มาวางแล้วก็ลดแต้ม เพิ่มแต้มอย่างนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น4บวก4นะคะก็เป็น8ค่ะท่านผู้ชม8 9 3เอา หลักร้อยของเราที่เมื่อกี้ หลักร้อยของเราที่จะลง เมื่อกี้ นะคือเป็นตัวนี้นะคะท่านผู้ชม หลักร้อยสูตรนี้คือเป็นตัวนี้นะพี่ช้างคิดว่า ไม่6ก็8นะคิดว่านะไม่6ก็8หรือไม่ก็เป็น7นะคะ หลักร้อยนะคะ ตัวกันก็คือเลข1นะคะ หลักร้อยตัวกันนะคะ6 7 8ตัวกันเลข1น่าจะมีประมาณนั้นนะเลข5ก็ไม่น่าจะมา หรืออาจจะเป็นเลข4นะคะ หรืออาจจะเป็นเลข4ก็ได้นะ ประมาณนั้นแต่ว่า ตัวนี้เขาก็ชนกันนะ เขาก็ชนกันนะ เราก็คิดว่า น่าจะมาทั้งสองสูตรนี่เลยค่ะพี่ช้างคิดว่าน่าจะมาร่วมกันนะ น่าจะมาพร้อมๆกันเลยค่ะพี่ช้างคิดว่าน่าจะมาพร้อมๆกันกับตัวนี้กับตัวนี้นะคะ ก็ขอให้โชคดีขอให้เฮงๆขอให้ปังๆทุกๆท่านทุกคนขอให้อะไร รับโชคปีใหม่นี้นะท่านผู้ชมนะรับโชค รับเงินรับทอง รับความร่ำรวยทุกๆท่านนะคะ ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆสิ่งใหม่เข้ามา ในชีวิตของท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ